สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะฮะเกี่ยวกับการต่อแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 กับลำโพง Platinum-X ตัวที่ทนกำลังขับสูงสุด 350 วัตต์นะฮะซึ่งผมก็มีตัวนี้อยู่พอดีนะครับตามรูปนะฮะก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะฮะว่าแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 เนี่ย Channel Sub ของเขากำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 100 วัตต์นะครับและกำลังขับสูงสุดก็จะขึ้นอยู่กับแหล่งจ่ายไฟด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ 12 โวลต์ก็จะไม่ถึง 100 วัตต์นะฮะ ในการที่จะใช้แรงดันไฟที่สูงสุดคือ 24 โวลต์เนี่ย เราก็จะต้องแลกมาด้วยความร้อนของ IC ภาคขยายนะฮะ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ เราจะต้องใช้โหลดหรือว่าลำโพงค่าอิมพีแดนซ์ที่ต่ำที่ IC รับได้ก็คือ 2 โอห์มนะครับ คลิปนี้ผมจะให้เป็นวงจรแนวทางในการต่อใช้งานและก็ทดสอบให้ดูนะฮะไปดูวงจรการต่อใช้งานกันเลยครับ
วงจรภาคจ่ายไฟแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 ที่ต่อใช้งานกับลำโพง Platinum-X 6.5 นิ้วให้ได้กำลังวัตต์ที่สูงสุด
ไฟเลี้ยง DC ควรใช้ 21-24 โวลต์และถ้าใช้ 24 โวลต์ควรมีแผ่นระบายความร้อนเพิ่มเติมที่ IC ภาคขยายหรือติดตั้งพัดลมระบายความร้อนเพิ่มเติมวงจรเริ่มต้นจากแบตเตอรี่นะฮะต่อสายดำแดงมาหาแจ็ค DC ชาร์จแต่ต่อสายสีแดงจากแบตมาหา main switch on off แต่ต่อสายไฟบวกจากโมดูลวัดแบตมาหาขา on ของ main switch สีดำจากโมดูลวัดแบตต่อมาเข้าขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จสายสีแดงไฟเลี้ยงขั้วบวกออกจากขา on ของ main switch มาเข้าแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 ขั้วลบของไฟเลี้ยงต่อออกจากขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จมาเข้าแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 วงจรต่อไปเป็นการต่อลำโพงเข้ากับแอมป์จิ๋วนะฮะ ลำโพงซับเบสในคลิปนี้นะฮะผมจะต่อที่ 2 โอห์มนะครับนั่นก็คือเราจะนำเอาไว้คอย2ข้างมาขนานกันนะฮะก็คือบวกต่อบวกลบต่อลบแล้วค่อยจ้ำมาหากับแอมป์จิ๋ว channel sub บวกลบนะครับลำโพง channel กลางแหลมซ้ายขวาก็จะต่อกันตามรูปนะฮะนั่นก็คือลำโพงเสียงกลางจะขนานกับลำโพงเสียงแหลมซึ่งลำโพงเสียงแหลมที่ขั้วบวกจะถูกคั่นด้วย capacitor เสียงแหลม 3.3 ไมโคร 100 โวลต์ลำโพงเสียงกลางผมใช้ 6.5 นิ้ว 250 วัตต์ 4 โอห์มและลำโพงเสียงแหลมผมใช้ 4 นิ้ว 250 วัตต์ 4 โอห์ม ตอนนี้ผมปรับไฟเลี้ยงไว้อยู่ที่ 23.9 นะครับแบต 24 โวลต์มีผมเลยนำเอาแบต 12 โวลต์ 6 แอมป์อนะฮะมาปรับขึ้นโดย Step Up Boost Converter นะครับปรับเป็น 23.9 ผมให้เป็นข้อมูลแบบนี้นะครับไฟเลี้ยงที่เหมาะสมเนี่ยคือ 21 ถึง 24 นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ 21 ก็จะเปิดได้ยาวๆอุณหภูมิก็จะไม่สูงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เต็มสุดที่ 24 โวลต์เลยเนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยความร้อนของ IC ภาคขยายก็จะต้องมีพัดลมระบายความร้อนหรือว่าเพิ่มซิงค์ขยายขึ้นไปอีกนะครับถ้าจะให้ผมแนะนำเลยก็คือควรใช้อยู่ประมาณ 21 ถึง 23 โวลต์จะเหมาะสมที่สุดนะครับแต่การทดสอบผมก็คือปรับไว้ 23.9 เลยนะฮะก็คือเกือบ 24 โวลต์เลยเพื่อที่จะให้ดูว่าอุณหภูมิสูงสุด แรงดันประมาณนี้จะอยู่ที่กี่องศานะครับโดยที่ผมไม่ใส่พัดลมและก็แผ่นระบายความร้อนเพิ่มด้วยนะฮะจะให้ดูอุณหภูมิจริงๆของเขาเลย ตอนนี้อุณหภูมิเพลงแรกอยู่ที่30องศานะฮะ อุณหภูมิก็ยังไม่สูงมากนะฮะ
Activated. Initiating.
ส่วนมาเพลงที่4นะฮะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ34องศานะครับ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบแอมป์จิ๋ว ZK-TB21 เข้ากับลำโพง 6.5 นิ้วเราต่อลงที่ 2 โอห์มนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ผมวัดได้นะฮะก็คือ39องศานะฮะ นี่ก็คือว่าทำไมผมแนะนำให้ใช้
แผ่นระบายความร้อนเพิ่มเติมและลมระบายความร้อนช่วยนะฮะเพราะว่าเราใช้ลำโพงอยู่ที่ 2 โอห์มนะครับ IC ภาคขยายเราจะทำงานหนักนะฮะเพราะว่าไฟเลี้ยงเราก็ใช้สูงเกือบ 24 โวลต์นะครับเต็มสเปคของ IC ภาคขยายของเขาเลย ถ้าจะให้แนะนำที่เหมาะสมนะครับ 21 โวลต์ถึง 23 โวลต์จะพอดีมากนะฮะ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ